กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับพบกับผมช่อง KatsuruTH กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Punisher Grey Raven กันนะครับ อ๋อ ตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเอเชียแปซิฟิกนะครับผม กดเข้าไป ใครวะเนี่ยไม่รู้จัก เล่นครั้งแรกลูเซีย อ๋อมีคำตอบให้ด้วย แอนตี้อะไรวะน่ะ S ทู ลูเซีย โอเค ไม่รู้ตอบมั่วไปก่อน คูโรซิปเตน โอเคกดข้ามเลยแล้วกัน ไหนๆก็ไม่ได้เสพเนื้อเรื่องหรืออะไรสักหน่อย Punishing Red Test สถานที่สีแดง มา อือหืออย่างสวย อันนี้เล่นในโทรศัพท์นะครับส่วนในคอมอันนี้ผมไม่รู้นะว่ามีไหม ภาพก็อย่างสวยนะอืม อ๋อเดิน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โจมตี Basic Attack กดมั่วๆไปก่อน อ๋อ สามคอมโบ
我不会手软的。
ยังปรับมุมกล้องไม่ค่อยได้ โอเคไป พุ่งเข้าไปเสียบ เรียบร้อย อ่าหลบ ฟับ ซิงเกิลอ๋อ
我不会手软的。
โอเค อือหือโดนไปหนึ่งดอก
不要紧。
ยังเล่นไม่เป็นอยู่
最终的火焰
โอเค
会烧尽一切障碍。
ปรับมุมกล้องไม่ค่อยได้ โอเคไป อ๋อ มีเหนื่อยด้วย โอเค
战斗结束，下一场战斗是什么？
ไป skip เหมือนมีทาง beta เขา collab Devil May Cry ซึ่งมีดันเต้กับเวอร์จิล ภาคห้า เราไปกันแล้ว
最终的火焰
โอเค
会烧尽一切障碍。
ไปต่อ เอ๊ะ มีเกตด้วย เฮ้ยเชี่ยห้าตีไม่โดน
不会手软的。
เรียบร้อย ยี่สิบคอมโบ
让燃烧的红莲
ถ้าไม่ตายอ่ะ
结一切。
โอเค ไปต่อ ลีฟ ลีฟเบอร์ What the metal อ่ะไม่รู้อะ skip ไปเลยแล้วกัน มา เฮ้ยชิบะห้า มาดิครับก็มาดิครับ สวนปับปับปับแทงทะลุไอชิบโอ้โหโอ้โหโอ้โหกูโดนกูโดน เฮ้ย ฟุตโอ้ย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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กูเพิ่งเล่นกูเพิ่งเล่น ไอเชี่ยไอเชี่ยโดดไม่ทัน เลือดเหลือครึ่งหลอดแล้ว เฮ้ยชิบะห้ามาสวนดาบไฟฟ้ามึงมามึงมา เฮ้ยช่า เฮือหลบได้มามา มา เฮ้ยช่า ไอ้เชี่ยไปไกลไกลไปไกลไปมามาไอ้ช่าไอ้ช่าหลบได้เว้ยมา ก็มาดิครับก็มาดิครับสวน โอ้โห เจอสวนกลับ เฮ้ยชอบปะเฮ้อมึงมามึงมามึงมาไอ้ช่าจะดาบไฟฟ้าทำไม่ตาย โดนโดนโดนไปสองสามที โอ้โหเฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โหเกือบตาย มา เฮ้ยจ้า มีอะไรใส่ให้หมดเอ้ยเกือบเกือบเกือบ เกือบมาเฮ้อ โอ้ยไม่รอด แพ้ อ่ามีแอนิเมชันด้วย น้ำมันลูกเวอร์จิลนี่หว่า <laughs> เฮ้ย กูไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแพ้ไอ้เหี้ย เออหลบได้ Punisher Gray Raven
深淵に落ちろ。
เฮ้ยเราไม่แพ้ สมกับเป็นลูกเวอร์จิล <laughs> อันนี้พูดมั่วๆไปนะ โอเคสู้ไม่ได้ skip ไปเลยแล้วกัน Graffiti Art Chapter หนึ่ง อ่านไม่ออก
红莲已然盛放。
อ่า เอาอันแรกละอันแรกแล้วกันอ่ะ ไป ไม่รู้อะไรเป็นอะไร ตีไปก่อน
不会手软的。
ชุบสวนเอาไม่ได้นี่หว่า สวนจากนั้นก็แทงแล้วก็สวนอีกครั้งแล้วก็ตีแล้วก็แทงแล้วก็พุ่งแล้วก็แทงเออคอมโบแปดสิบสอง
战斗结束，下一场战斗是什么？
โอเค skip level up ไปต่ออีกหน่อยแล้วกันอ่ะ มีตัวเดียว อันนี้คืออะไรครับ Cutting Memory Weapon ช่างก่อน เล่นไปก่อน skip เนื้อเรื่องไม่อ่าน ไม่ได้เสพเนื้อเรื่อง มาชีน่า
红莲已然盛放，剑中的火焰会烧尽一切障碍。
มา สวนจากนั้นก็แทง
手软的。
เดี๋ยวนะ skill combo เยอะกว่าเดิมอีก
剑中的火焰
ดาบไฟฟ้าจากนั้นก็
会烧尽一切障碍。
แทง แค่นี้
战斗结束，下一场战斗是什么？
โอเค เลเวลสามแล้ว stamina limit เจ็ดสิบสาม ไปไปต่ออีกสักด่านแล้วกันอ่ะ เผื่อมีอะไรเจ๋งๆ ลีฟ
红莲已然盛放。
อะไรให้คุย สคริปต์ไปเลย ฮึบฮึบฮึบ ฮึบไฟฟ้าไฟฟ้าสวนจากนั้นก็แทง
会烧尽一切障碍。
เรียบร้อยมีอะไรอีกไหม อะไรคือกล่อง อ๋อให้เปิด แล้วไงต่อ ไปคุย เฮ้ยชึบ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกดผิดเชี่ย
眼中的火焰会烧尽一切障碍。
เฮ้ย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  ก็มาดิครับ ก็มาดิเอาตัวใหญ่ก่อน เรียบร้อย สวนแทงดาบฟ้า
我不会手软。
แดงมึงมา
战斗结束，下一场战斗是什么？
แอสสิครับรออะไร mission ภารกิจ story เหมือนเขาจะสอนนะ
我会加油的。
skip ไปครับรออะไร ทาบูล่าอากาชา
红莲已然盛放。
มา
我要保护大家。
กดมั่วๆ อันนี้อะไรยิงระยะไกลอ่ะ
进屋。
เฮ้ยชบเฮือหลบไม่พ้นเอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยจ้า
进屋，我要保护大家。
เฮ้ยชุบไอ้เชี่ยหลบก่อน
红莲已然盛放，
เฮ้ยเฮ้ย
眼中的火焰
สวนแทง
会烧尽一切障碍，
เสยแทงปั๊บปั๊บ
烧尽一切障碍。
不要紧。
เสยแทง โอ้โห อย่าให้กูเล่นเซียนนะ ชึบ
我要保护大家，这一
มา มีอะไรใส่ให้หมดนะ เรียบร้อยชนะ
刚才利弗应该没有拖大家后腿吧？
โอเค ไปเลเวลห้าแล้ว แอสสิครับ รออะไร อ่า มีการให้อัพเลเวล
确认，战斗力提升。
ฟึบ โปรโมท โปรโม โปรโมท อะไรอย่างเนี้ย
这样就能更好 的执行任务了。
rank up basic skill up โอ้โห มีให้อัพหมดเลยนี่หว่า confirm อ่ะ rank S supply โอเค เอาให้หมด โอเค โอ้ ขยับได้ด้วย โอเค แค่นั้น แค่นี้พอ ไอ้พอก่อน ครับ ก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ต้องฝึกอีกเยอะ